พี่ครับ ผมขอรบกวนพี่ได้ไหมครับ ผมขอยืมเงินพี่สัก100ได้ไหม คือวันเนี้ย ผมมีสอบชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศ แต่ว่าโชคไม่ดี รถดันมาเสียกลางทาง แถมตอนเช้า ผมก็ลืมเอากระเป๋าตังค์ออกมาจากบ้านด้วย ผมขอยืมเงินพี่สัก100ได้ไหมครับ ผมจะไปจ่ายค่าวินมอเตอร์ไซค์ครับ นะครับพี่ ผมจะรีบเอามาคืนนะครับพี่
เออ งั้น
เจ๊คะไล่ๆมันไปเถอะค่ะ เจ๊ มันอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้นะคะ
แค่100เดียวเอง ให้น้องเขาไปเถอะ น้องเขาอาจจะลำบากอยู่จริงๆก็ได้ อ่ะ ไม่ต้องยืมหรอก พี่ให้
ขอบคุณมากๆนะครับพี่
เห็นว่าน้องต้องรีบไปสอบ ถ้าจะให้ไปต่อแถววิน ก็น่าจะคงไม่ทันแหละ งั้นเอางี้ไหม เดี๋ยวพี่ไปส่งน้องเอง
จริงเหรอครับ
แต่เจ๊ อีกหน่อยเราต้องไปซื้อของนะคะ ถ้าเราไปส่งน้องเขา เราอาจจะกลับมาไม่ทันเปิดร้านตอนเย็นก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันว่าเราเปิดสายแค่นิดหน่อย คงไม่ทำให้ร้านเจ๊งหรอก แต่ถ้าน้องเขาไปสอบไม่ทันเนี่ย น้องเขาอาจจะเสียอนาคตเลยก็ได้
ฉันว่าเจ๊อย่าไปเสียเวลาเลยนะคะ เรารีบไปซื้อของกันเถอะค่ะ
นุ้ย เสียเวลาแค่นิดหน่อยเอง แต่ถ้ามันแลกกับอนาคตคนคนหนึ่งเนี่ย ฉันยอมเสียเวลา เธอเลิกพูดแล้วก็รีบไปขึ้นรถได้แล้ว น้องขึ้นรถเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ไปส่ง
จริงเหรอครับพี่ ขอบคุณพี่มากๆนะครับ พี่ครับ ผมต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ตั้งใจสอบนะ
คุณคะ เจไม่อยู่วันหลังค่อยมาใหม่นะคะ
หลบไปแกอยากมีเรื่องหรือไง คุณจอยคะ นี่มันก็เลยเวลาจ่ายมาหลายวันแล้วนะคะ เมื่อไหร่คุณจะใช้หนี้ฉัน
ตอนนี้ฉันยังไม่มีจริงๆค่ะคุณหวาน ฉันขอเวลาอีกหน่อยนะคะ ตอนนี้ร้านฉันกำลังมีปัญหาหนัก แล้วฉันก็
ฉันไม่ได้จะมาฟังข้ออ้างคุณนะคะ
ฉันขอเวลาอีกหน่อยนะคะคุณหวาน ฉันยังไม่มีจริงๆค่ะ
ได้ งั้นฉันให้เวลาคุณ3 วัน ถ้าไม่ได้ ฉันจะให้ลูกน้องมาพังร้านคุณ ส่วนเงินนี่ ฉันเอาไปหักดอกก่อนแล้วกันนะ
เจ๊เป็นอะไรไหมคะ
นุ้ย ฉันรบกวนอะไรหน่อยสิ นี่เป็นโฉนดที่ดิน แล้วนี่กุญแจรถ เธอช่วยไปติดป้ายประกาศเซ้งร้านให้ฉันหน่อย แล้วก็เอารถไปขายให้ฉันด้วย
เจ๊คะ
ฉันว่าฉันไปต่อไม่ไหวแล้วล่ะ
เจ๊คะ เจ๊จะปิดร้านนี้จริงเหรอคะ เจ๊ทำแบบนี้แล้วฉันจะทำยังไงต่อล่ะคะ
ฉันขอโทษนะ มันเป็นความผิดของฉันเอง
เจ๊คะ เมื่อกี้ฉันเดินสวนกับน้องคนนึง เขาบอกว่าเขาอยากเจอเจ๊นะคะ
นุ้ย ตอนนี้ฉันยังไม่อยากเจอใคร เธอช่วยไปบอกเขาหน่อยว่าฉันไม่อยู่
แต่เจ๊คะ เขาฝากนี่มาให้เจ๊ด้วยนะคะ เขาบอกว่าในบัตรนี้มีเงินอยู่2 ล้าน มีจดหมายด้วยนะคะ
น้องคะเดี๋ยวก่อนค่ะ พี่ขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเงินเนี่ยมันเยอะเกินไป พี่รับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่เยอะเกินไปหรอกครับ ถ้าเทียบกับสิ่งที่พี่เคยช่วยผมไว้อะ ทั้งที่วันนั้น พี่เองก็มีธุระที่ต้องไป แต่พี่กลับเลือกช่วยคนแปลกหน้าอย่างผมก่อน ถ้าผมไม่ได้พี่ช่วยไว้ในวันนั้น ผมก็คงไม่มีอนาคตดีๆแบบวันนี้หรอกครับ เพราะงั้นเงินเนี่ย พี่รับไว้นะครับ ผมได้ข่าวมาว่า ร้านของพี่กำลังประสบปัญหาทางการเงิน เงินส่วนเนี้ย ถือซะว่าเป็นดอกเบี้ยจากเงิน100 บาทในวันนั้นนะครับ
พี่ขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ